มีกำหนดวันมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวอะไรตรงไหนก็อย่าไปตื่นเต้นนะคะ แล้ว คดีแบบนี้นะคะ คดีแบบนี้คดีที่มีผู้ร้องทุกข์ร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน แล้วก็ทำสำนวนคดีส่งไปที่อัยการ มันเป็นการกลั่นกรองเป็นชั้นๆนะคะ คดีสวนหวายของแม่สาก็เหมือนกัน มันเป็นการกลั่นกรองเป็นชั้นๆ แม่สาไม่เข้าใจว่าคนอ้วนต้องการจะข่มขู่หรืออะไร แต่ว่าข่มขวัญได้เฉพาะคนขวัญอ่อนนะคะ จะข่มขวัญอีดำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเรารู้ระบบอะไรพวกนี้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วแจ๊ก็เหมือนกับว่า พร่ำอยู่อย่างเงี้ยจน ถ้าแค่ลำดับขั้นตอน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ลำดับขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายที่เราจะต้องรักษาสิทธิ์ของเรา แจ๊ว่าแจ๊ก็รู้ลำดับเยอะนะคะ รู้ลำดับอย่างถูกต้อง ทุกขั้นตอนนะ แต่ว่าในเรื่องราวของข้อกฎหมายอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้รู้มากเท่าท่านทนายหรือว่าผู้ที่รู้กฎหมายจริงๆ แต่รู้ขั้นตอนความเป็นความไปความมานะคะ ว่าเราถึงขั้นนี้เราจะต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้ จะไม่ยอมให้ใครมาข่มขวัญได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ นะ คำพูดของคุณนะคะ มันจะข่มขวัญ คำพูดของคุณจะข่มขวัญได้เฉพาะคนขวัญอ่อน แล้วก็คนที่ไม่รู้หนังสือ ไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้ขั้นตอน นะ การที่จะออกมาบอกว่า เออ แม่สาปากดี แม่สาไลฟ์พูดถึงคนนั้นคนนี้ที่มาพูดถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับการประกันตัวห้าหมื่นประกันตัวสองแสนอะไร การที่เราออกมาพูดแบบนี้นะคะ นะ มันไม่ได้ทำให้เราเสียขวัญได้หรอกค่ะ ไม่ได้ทำให้คดีมันเปลี่ยนไปยังไงได้เลยนะคะ ตำรวจต้องรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะ ถึงส่งให้อัยการค่ะ เขาต้องพร้อมหมดแล้ว ต้องเก็บทุกรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย คือเขาพอแล้วอะ ตำรวจคือมั่นใจแล้วพอแล้วแค่นี้ ถึงได้ส่งทั้งหมดไปที่อัยการเพื่อที่จะกลั่นกรองเป็นลำดับที่สอง นะ คนร้องทุกข์คือป่าไม้ค่ะ ป่าไม้ก็มาร้องทุกข์ว่าเออฉันเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้เป็นคนทำนะ ตำรวจเออป่าไม้มาร้องทุกข์กับตำรวจ ตำรวจก็มาสืบมาเสาะนะคะ ตำรวจก็มาสืบ นะ สืบสวนสอบสวน ความเป็นไปความเป็นมายังไงเขาก็รวบรวมพยานรวบรวมหลักฐานต่างๆ คิดว่าพร้อมแล้ว คิดว่าพอแล้วก็ไปส่งที่อัยการเพื่อจะกลั่นกรองเป็นชั้นที่สอง พออัยการกลั่นกรองเป็นชั้นที่สองเสร็จ สั่งฟ้อง ข้อมูลจะไปที่ศาล นะ ข้อมูลจะไปที่ศาล ส่วนผู้ที่จะอธิบายเรื่องราวของเอ่อความเสียหายแทนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็คือท่านอัยการ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรวจรวบรวมไปส่งที่อัยการแล้วก็คืออยู่ที่อัยการนะคะ ก็พ้นมือตำรวจไปแล้ว พอท่านอัยการส่งไปที่ศาลก็คืออยู่ที่ศาลนะคะ การที่จะมาบอกว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะต้องมาทำอะไรกับแจ๊ได้อีกมันต้องเป็นคดีใหม่ค่ะ นะพี่โจสวัสดีค่ะ มันจะต้องเป็นคดีใหม่พี่โจฝากด้วยนะคะอย่าให้ใครมาข่มขวัญ เอฟ ซี เราได้ค่ะพี่โจทุกพวกเรารู้ลำดับรู้ขั้นตอนการกระบวนการยุติธรรมดีนะข้อกฎหมายเราอาจจะไม่รู้ชัดไม่รู้แน่หรอกค่ะแต่ว่ากระบวนการทางกฎหมายพวกเรารู้ค่ะ ไม่ต้องมาข่มขวัญหรอกนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะเอาผิดกล้วยก็คงจะเป็นคดีใหม่มาเอาผิดอีแจ๊ะหรืออีกุลาก็คงจะเป็นคดีใหม่การที่แม่สาไปพูดพาดพิงใครการที่แม่สาไปพูดหมิ่นประมาทใครนั่นคือคดีหมิ่นที่เป็นคดีใหม่สวนหวายคือสวนหวายเป็นคดีไปแล้วนะคะคดีที่เป็นคดีไปแล้วไปถึงชั้นศาลแล้วป่าไม้จะมารำพึงรำพันอะไรมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ นะถ้าเราไปพาดพิงป่าไม้ในแบบไหนก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทไปค่ะ นะ มันก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทส่วนคดีไหนที่มันไปถึงชั้นศาลแล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปเพิ่มไปเติมไปสุมไฟได้ตลอดเวลาหรอกค่ะ นะ อันนี้คือเรื่องจริงที่จะเล่าให้ทุกๆคนฟังว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คดีไปถึงศาลแล้วคุณอยากจะเอาอะไรไปเสริมไปเสียบไปเติมคุณจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้นะ มันทำไม่ได้ ถ้าโง่ก็ไม่ต้องพูดค่ะ นะ ไม่ต้องบอกหรอก ข่มขวัญได้เฉพาะคนที่ขวัญอ่อนแล้วก็คนที่เขาไม่รู้ขั้นตอนเท่านั้นแหละ คดีไปถึงศาลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาจะแจ้งความอะไรสาวิตรีก็เขาจะต้องทำขึ้นมาใหม่เขาจะต้องมีคดีอันอื่นอันใหม่ถ้าเกิดว่าเป็นเราไปหมิ่นประมาทเขาไปหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็จะต้องดำเนินคดีเราในเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นประมาทแต่เรื่องเกี่ยวกับสวนหวายนะคะคดีมันไปถึงศาลแล้วคดีไปถึงศาลจนได้ประกันตัวจนอะไรแล้วนะคะมันอยู่ในขั้นนั้นแล้วเหลือแต่สู้กันในศาลเราจะสู้หรือว่าเราจะหยุดเราจะยืนเราจะถอยเป็นเรื่องของจำเลยค่ะเป็นเรื่องของโจทก์กับจำเลยกับศาลที่จะต้องเคลียร์กันคุยกัน